แน่ใจนะ
ยัง
ยังไม่โดนใช่ไหม
ยังยังมีโปรด้วยพี่สุดยอด
ไม่คิดว่าจะมีโปรไอ้สัตว์ Dekthai เป็นไงเนี่ย
สุดยอดตรงไหนวะเนี่ย
ตกลงมีโปรเหรอ
คือสิ่งมหัศจรรย์ใช่ไหม
อืม
มันเล่นแค่วันเดียวเท่านั้นแหละพี่
ออกไปยังมันออกมายัง
ก็เดี๋ยวกูโดนแบนไอพีโดนแบนไปออสอีก
เออวิ่งโคตรเร็วอ่ะจ้าไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ชื่อมันอ่ะ
มันยังไม่ออกอ่ะจ้า ขอ
โปรพี่โปรพี่สุดยอด
บอกหน่อยบอกหน่อยอยู่ตรงไหน มันเหมือนบั๊กวะแต่ไม่ใช่ผมจะยืนยันให้แอดดูว่ามันเป็นโปรจริง
ไม่วะพี่แม่งยิงรัวเหี้ย
มัน
ไอ้ตัวไหนที่ยิงไอ้ยิง
เป็นไงเป็นไง
ไอ้ดีเมื่อกี้
มันออกยังดูให้หน่อย ผมจัดให้
น่าเดี๋ยวชื่อนึง น่าแต่อย่างนะพี่ชื่อมัน E E สักอย่างอ่ะ
ฮะ
เอาเอาออกแล้วเหรอ
อี อาร์ หลุดแล้วเหรอ
ที่มั่วๆเอ้ยยังนี่โอเคไอ้อย่างเหรอวะ
พ่อวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
ไหนจ่ามันอยู่ไหน ไหนมันอยู่ไหน เห็นคนยิงกันตรงเนี้ย
แต่เมื่อกี้มีนู้นอ่ะมุมนู้นอ่ะ
เอาสไนมายิงผมทำไมวะเนี่ย ไหนอะ หาโปรให้หน่อยดิ
ถ้าจะหาอะไรพี่
เดี๋ยวลูกคนตรงนี้ก่อนไปเอาหาโปรแล้ว
มันไม่ลงมาใหม่
ต้องหาที่หนีไม่ไหนตอนนี้
จะ
ระวังต้นระวัง เล็งแล้วต้นเล็งแล้ว
ผมรอให้จ่าผมมีปืน
เออต้นต้นลองนะ ตั้งใจยิงไม่แตกไหนว่านะ
เฮ้ยผมมีสไนพี่ผมมีสไนจ่า
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
อ้าว เดี๋ยว
เฮ้ยเข้าหัวตั้งหลายนัดลากเมาส์สุดยอดแล้วเนี่ย
ผมไม่แตก
ไหนโปรวะ
สักสามนัดเดี๋ยวสอยให้
โอ้ย อุตส่าห์มาอัดคลิปโปรไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยหลังเข้าแคน
โอ้เอ้า
ไอ้ที่นี่เขาซ่อน
ไปข้างหลัง
เอสพี ด้วยนะ
ไปวัน
ไม่ร้ายวะ โอ้ย
ข้างหลังแล้ว
ไหนว่าโปรไอ้สัตว์
อ้าว
กูเกลียดโปรกูจะฆ่าโปรให้หมดเลยแต่ยังไม่เจอโปรเลย
ต้นเนี่ย
หลังตาย
เจอคนบังเกอร์ด้วย
เหลือสองตัว
เออพี่บอลอยู่ในบังเกอร์แล้ว ไม่โดนวะ
อุ้ยอุ้ยเกม
ถึงแล้วนี่
มีคนเกิด
ในบ้านหมดเลย
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หมดขยี้ขยี้
ตาย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาแข่งเข้ามา
ไอ้นี่มันจะเอากับเราอะ
ก่อนนะจ๊ะ
ไปแล้วนะได้ วี เอส สองกระบอก
เดี๋ยวพี่ ดีช่วยน้องมาก่อน
มีอีกไหมไอ้งามไส้
แตกแตก
เยอะมาก
ยิงไม่ตายแน่บังเกอร์หลายชั้นเกิน
เลยใครแชมป์ได้ก็แชมป์เลยพี่ไปวิ่งเล่นละพี่ลันลาขับลันลา
นี่แหละกิ๊กเยอะอะไรเงี้ย
แล้วบ้านเล่นกับเรา
สาวเยอะก็อย่างเงี้ยต้นอ่ะ
แล้วห้าวพี่ห้าว
เฮ้ย
ไปยิงน้องกู
มาวินเดินมาทางนั้นพี่
ของปืนสั้น
ตีโน่นน่ะ
มาน่ะมาน่ะ
มาแล้วมาแล้ว บัสบัสซ้ายซ้ายนี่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 บัสนี่นี่บัสสองตัว
ไม่ของไม่ไม่กระเป๋านะอุ้ยพารากอนตัวนึงที่ยิงไม่ได้ พารากอนยิงไม่ได้
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
พารากอนยิงไม่ได้จ้ะ
เจอสไนว่ะไอ้เหี้ยยิงจากไหนวะ
ลงมาตัวเปล่าใช่ไหม
ใช่เราจะได้มาเก็บของตรงน้องเราอยู่อ่ะ
ไอ้เจมของกูไปเก็บได้ที่ยิงแตก
เกิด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 นั่นน่ะ
สวัสดด้วยสวัสดด้วย หลัง
ไหน
อาดอาดยัง
อาดอยู่เรื่อยๆไหนเจอ ไหนไหนเฮ้ยมันยิงอย่างนั้นน่ะ ยู เอ็น ไหนวะมันคือ
E H I E H I
report ดิ report report กด report
กดแล้วกดแล้วพออีไง มันอยู่ป่ะมันอยู่ป่ะหลุดไปแล้วนี่ใช่ป่ะ ไม่หลุดนี่ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน E H
อยู่ปะ
พี่กด report ไปแล้วอะ ไม่ทันอะ
ไม่ทันพี่มันหายไป
แต่มันไม่โดน anti chat นะมันหลุดเองอะ แคโรรูดเกลี้ยงเลยอะ
เรียบร้อยแคนเรา
ไอ้เหี้ยกด report แล้วด้วย
ผมมาเลย
กล้องออมบังคำว่า report ด้วยอะตอนเนี้ย E H I Y E เนี่ย
แย่จัดวะ
ไอ้สัสเข้ามาอีกได้โปรอะอยากเจอว่ะ
มึงไปตายให้นอนขึ้นตัว
พี่ลงแบบไหนต่อ
ก็อยู่เพนบอลเนี่ยจะถ่ายโปรให้ได้นะดอลฟินลงกลาง map ก่อนยิงซ้ายตัวนี้ก่อนตัวนี้มันยิงได้ ผมตายว่ะ
โปโปอยู่หัวมุม
ใช่เหรอมันหลุดไปแล้ว
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
E H จะหายไปแล้ว ผมกด report ไปรอบนึงอะ
ฝันฝัน
เออเร็วมาก
มันมาอีกไหมกว่าอ่ะ
มาเดี๋ยวเราจะเข้ามาใหม่
โอ้ นานไหมอ่ะ
นี่ก็ได้นี่ก็เชียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาดิ
ขึ้นมา
ไหนมันยมได้
เมื่อกี้
หาคลิปอยู่นะครับ
โอ้กลับมาแล้วพี่
ไหน
นี่ไงกดรีบแป๊บนึง
ไหนวะ เลขยี่สิบสองป่ะ ไหน ตรงไหนตรงเบนเหรอ
ตรงเกมเกม
ลงบาสไม่เห็นมีคนเลย
อุ้ยโปโป
ตรงไหน
มุม
มุมไหน
ตรง marker เต็นท์ marker
เต็นท์บังเกอร์ไหนวะพี่
นู่นสุดๆเลย
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาดูดิ
ไอ้ฝั่งฝั่งขวาขวา
ตรงผมเหรอ ขวาสุดพี่ปะ
เห็นเห็นบังเกอร์ไหม
ไม่เห็น
เออเออนั่นแหละ
ที่ผมวิ่งไปปะ ดูผม
ใช่
ผมตายก่อนว่ะไอสัตว์เอ้ยกูจะมาหาโป
คนคนละฝั่ง
อ๋อนั่นมันฝั่งซ้ายพี่บอยบอกเขาถูกดิ
โอ้ออมออมต้องมาขวา
ผมต้องวิ่งกลับไปหาพี่ใช่ไหม
ใช่
นั่นมันบังเกอร์ข้างบนก็บอกเลย
เฮ้ย E A E A Sport นะเบนไว้น่ะ
เบนอยู่กับโปเหรอ
วิ่ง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 มาทางเบนเนี่ย
ฆ่าไอ้เบน มันจะฆ่าไอ้เบนอยู่ด้วย ไหนเบนวะ
มาแล้ว
เบนเจอโปปะ
ตอนนี้ผมยังไม่เจอ
E H E H E H
E H I
หายไปแล้ว มันไม่เข้ามา
ปืนปืนนั่นจริงโคตรไวออมวิ่งวิ่งไปมันจะอยู่ขวาออม
มันไปแล้วพี่ดูชื่อ
จอทันอ่ะ
จ่าแท็บทันปะ
แอปไม่ทัน
แท็บไงก็ไม่ได้มันไม่เป็นหลักฐาน
แคปไม่ได้แคปไม่เป็นหลักฐานแค่ถ่าย
ต้องถ่ายวิดีโอเลย
เราอยู่ด้วยกันเราล่อมันได้
ออมไทยยังออม
ถ่ายตั้งนานแล้วตาอาจพูดเลย ผมหามอยู่เนี่ย
ป้ากูขอเล่นได้ป่ะ
จริงจังเลยนะเอาจริงนะ
อ้าว
อยากเจอมันเนี่ยอยู่ไหน
บ้านกูเองมามาบ้านกูเองขอเล่นขอเล่น
มันไม่กลับมาแล้วมั้ง มันไม่โดน anti chat ได้ไงวะโปร
โอ้ไม่มี
เดี๋ยวก็มีคนคนคนในนี่คนแจ้งมัน
อุ้ยตำรวจ
ไม่ดีดีไอ้สัส เข้ามาดูรู้สึกตำรวจเลยเข้ามาเลย
ผมไม่เป็นงานยิงแล้วตอนเนี้ยไม่อยากยิงใครแล้วเนี่ยอยากจับโปรส่งแบนแม่ง
เจมี่มากครับ
ไหนโปรไอ้สัตว์
ก็กี่คลิปอ่ะ
เอาข้างหน้ามีคนอีกโอ้ช่วยก็ได้มาหนึ่ง
มีคนมีคนมีคน
ดูแล้ว
ครับผม
ปั๊มยาไม่ทันแน่เลย
กระสุนไม่มีด้วยมึงอ่ะ มึงไม่มีกระสุนด้วย
แต่ก็
บ้าสมีพีกระสุนตรงนั้นอ่ะ ก็สการตรงนู้น
อย่าอย่าเพิ่งมาด้านนี้นะมีคน ที่อยู่มาติดยศ ใหญ่
โปรเทคเคียอะไรนางกันวะ
ไปยิง เดียว
E H E H E H
คนมาอย่าพึ่งเนี่ยไอ้ที่
เฮ้ยมีปืนมีปืน
สามร้อยแล้ว ยิงของสอง
มันจะตายแล้ว ตายตายแล้วตายแล้ว อุ้ยไอ้นี่
เฮ้ยโปอยู่ไหนเอ้ยเนี่ยโปคนนี้โป
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
นั่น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 
โอ้โหโอ้โห
โปของจริงไม่ได้แฮกวาร์ปแล้วดูวิ่งขนาดเนี้ย ไวมากดูดิพี่ถ่ายไปอยู่แล้วพี่ถ่ายไปแล้ว ดูมันรูดแคร์เรา
โดนโปรด่า
ดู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  ดูดูโน่นหายหาย
ชัดนะชัดนะ
หายหายหาย
มันหลุดไปยังไม่หลุดไปยัง
หายเฉย
หลุดแล้วเหรอ
จ่าแล้วมันก็หาย
นี่กด report หลายรอบแล้วหลุดละ
ผมก็ตายแล้วนะผมนอนตายไปเลย
เออ
มันนี่หายเฉย
โดนแน่มึงไอ้สัตว์
อยู่นิดหน่อย
เอาปืนมึงอะมันมันยิงปุ๊บมันก็เก็บของอัตโนมัติเลยพี่อะ
ใช่ป่ะมันเก็บของป่ะ
มันเก็บของไปเลย
เออเนี่ยของหายป่ะของพี่ไม่โดนหายป่ะ อ๋อมันเก็บของเบนไปเลยเหรอ
เกลี้ยง
ของถ่ายไว้ยัง
ถ่ายไปอยู่ สัตว์ E E H มันชื่ออะไร E H I Y E H I Y E E โอเคครับ แล้วเจอกันไอโปเร็ว